สวัสดีค่ะ วันนี้ครูออนมากับครูนาเดียนะคะ วันนี้มาพบกันช่วงบ่ายค่ะ วันนี้ครูออนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องผลไม้ แล้วครูออนจะพาเด็กๆมาร้องเพลง fruit salad กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ Watermelon Watermelon Papaya Papaya banana and orange banana and orange fruit salad fruit salad watermelon watermelon papaya papaya banana and orange banana and orange fruit salad fruit salad เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย วันนี้ครูออนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ผลไม้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ดูวันแรกนะคะ ก็จะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยเด็กๆเคยรับประทานไหมเอ่ย กล้วยช่วยในการขับถ่ายนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ banana banana พูดตามคนค่ะ B A N N A banana แปลว่ากล้วยค่ะ ต่อไปค่ะ Apple Apple มาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ A P P L E Apple Apple แปลว่า apple นะคะ ต่อไปค่ะ Pineapple Pineapple P I N E A P P L E Pineapple แปลว่าสับปะรดค่ะ ต่อไปค่ะ Orange Orange O R A N G E Orange แปลว่าส้มนะคะ ต่อไปค่ะ Papaya Papaya มาสะกดภาษาอังกฤษตามค่ะ P A P A Y A Papaya แปลว่ามะละกอค่ะ ต่อไปค่ะ Dragon fruit Dragon fruit ภาษาอังกฤษค่ะ D R A G O N F R U I T Dragon fruit แปลว่าแก้วมังกรค่ะ ต่อไปค่ะ Guava Guava G U A V A Guava แปลว่าฝรั่งค่ะ อ้าว เด็กๆเรียนรู้เรื่องผลไม้เป็นไงบ้างคะ ผลไม้ที่ครูออนมานำมาให้เด็กๆเรียนรู้ เพื่อในการรับประทานช่วยในการขับถ่ายได้ดี และเด็กๆสามารถ หารับประทานได้ในท้องถิ่นตนเอง หรือเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ เราไปดูใบงานกันค่ะ เรามาดูใบงานนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ตามรอยปะนะคะ แล้วออกเสียงอักษรคำศัพท์ตัวโอ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสนุกไหมคะ วันนี้ครูออนก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย